เมื่อโจรจากยุคปัจจุบันสามารถสร้างเครื่องย้อนเวลา และกลับไปก่ออาชญากรรมในอดีตได้ หน่วยตำรวจกาลเวลาจึงได้ถูกสร้างขึ้น TimeCop ทุกคนเบื่อไหม เวลาที่กำลังดูคลิปเพลินๆ แล้วดันมีโฆษณามาขัดจังหวะ วันนี้ผมขอแนะนำ YouTube Premium ในราคาเพียง สิบเก้า บาท การสมัครก็ง่าย เพราะสามารถใช้อีเมลตัวเองได้เลย จะปิดจอดูคลิป ฟังเพลง ก็ทำได้ต่อเนื่องแบบไม่มีสะดุด สามารถล็อกอินได้ทุกอุปกรณ์ มีแอดมินคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นอกจากนี้ทุกคนก็ยังสามารถฟังเพลงผ่าน YouTube Music ได้แบบฟรีๆไปอีก ยังไม่หมดแค่นั้น เพราะเพียงสมัครวันนี้ ทุกคนก็จะได้รับ วี ไอ ยู ไปดูซีรีส์เกาหลีได้แบบเพลินๆไปอีกหนึ่งเดือน คุ้มขนาดนี้ไม่สมัครไม่ได้แล้ว ใครที่สนใจก็สแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอ หรือแอดไลน์ไปที่ แอท แคท โฟร์ เค ได้เลย แล้วอย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรานะครับ เมืองเกนส์วิลล์ รัฐจอร์เจีย ในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสาม ขณะที่กองคาราวานกำลังเคลื่อนตัวไปตามถนน จู่ๆ ก็มีชายคนหนึ่งสวมหมวกสีดำ และเสื้อคลุมโผล่มายืนขวางทางพร้อมกับรอยยิ้ม กองคาราวานของสมาพันธรัฐกล่าวทักทายชายคนนั้นอย่างเป็นมิตร ทหารประจำกองได้ขอให้เขาหลีกทางไป แต่ชายคนนั้นกลับรู้ว่าพวกเขากำลังนำทองคำจำนวนมากของทางการออกไปส่ง และเขาก็จะไม่ยอมหลีกให้จนกว่าพวกเขาจะมอบทองคำทั้งหมดให้ เมื่อทหารปฏิเสธที่จะทำเช่นนั้น ชายปริศนาก็ได้หยิบปืนกลมือที่ติดตั้งเลเซอร์ล้ำสมัยสองกระบอกออกมา และเปิดฉากยิง กองคาราวานและทหารฝีมือดีทั้งหมด ถูกจัดการภายในเวลาไม่กี่วิ ม้าของพวกเขาวิ่งหนีไปด้วยความกลัว วอชิงตันดีซี สิบ ตุลาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ การประชุมคณะกรรมการกำกับดูแลปฏิบัติการลับของวุฒิสภาได้เริ่มขึ้นนักการเมืองหนุ่มที่ชื่อจอร์จเข้ามาในห้อง เขาได้รับการต้อนรับจากวุฒิสมาชิกที่กำลังรออยู่ พวกเขาจะหารือเกี่ยวกับดอกเตอร์ฮันส์ นักวิทยาศาสตร์ผู้ได้รับรางวัลโนเบล ซึ่งช่วยรัฐบาลโดยโครงการอวกาศในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา เขาได้ทำการวิจัยการเดินทางข้ามเวลาอย่างลับๆ วุฒิสมาชิกมีความสงสัยในตอนแรก จอร์จระบุว่างานวิจัยการเดินทางข้ามเวลาของดอกเตอร์ฮันส์ มันประสบความสำเร็จอย่างสมบูรณ์ วุฒิสมาชิกเริ่มฟังอย่างตั้งใจเราไม่สามารถเดินทางไปสู่อนาคตได้ เนื่องจากยังไม่เกิดขึ้น แต่เราสามารถย้อนเวลากลับไปในอดีตได้ การเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่ร้ายแรงในอดีต อาจส่งผลร้ายแรงมาสู่ปัจจุบัน ถ้าเราย้อนเวลาไปฆ่าฮิตเลอร์ มันอาจเปลี่ยนแปลงทุกอย่างไปอย่างสิ้นเชิง จนอาจนำไปสู่การล่มสลายของมนุษยชาติ จอร์จกล่าวว่าพวกเขาจำเป็นต้องจัดตั้งหน่วยงานลับ เพื่อควบคุมการเดินทางข้ามเวลา และป้องกันการเปลี่ยนแปลงในเส้นเวลา หรือที่ อี ซี ผู้บังคับบัญชาคนแรกจะเป็นเจ้าหน้าที่มาตูแซกจากกรมตำรวจของวอชิงตันดีซีวุฒิสมาชิกกังวลเกี่ยวกับด้านการเงิน เรื่องนี้มันอาจส่งผลกระทบต่อสถานะเศรษฐกิจในปัจจุบัน แต่จอชกลับโต้แย้งว่าตอนนี้เงินมันไม่ใช่เรื่องสำคัญอันดับแรก เพราะมันไม่ได้มีแต่ดรฮันส์ที่ค้นพบการเดินทางข้ามเวลา พวกเขาเพิ่งตรวจพบว่าการแทรกแซงเส้นเวลาได้เกิดขึ้นแล้วเมื่อ สิบ วันก่อน ซี ไอ เอ ได้บุกเข้าจับผู้ก่อการร้ายในฮัมบูร์กที่กำลังซื้อขายอาวุธและระเบิดจำนวนมาก สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้แตกต่างจากการซื้อขายอาวุธทั่วไปก็คือ การซื้อขายเหล่านั้นได้ใช้ทองคำแท่งที่ลงวันที่ในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสาม ทองพวกนั้นลงประทับตราว่าเป็นทรัพย์สินของสมาพันธรัฐอเมริกา มีการทดสอบและรับรองแล้วว่ามีใครบางคนได้ปล้นมันไป โดยใช้การเดินทางข้ามเวลา การเดินทางข้ามเวลากำลังกลายเป็นลู่ทางใหม่ของเหล่าคนร้าย เรื่องนี้อาจทำให้ประเทศพังทลายลง หากว่าพวกเขายังคงนิ่งนอนใจ วุฒิสมาชิกคนหนึ่งกล่าวว่า เรื่องนี้มันฟังดูเป็นหนังไซไฟที่ไร้สาระสำหรับเขา แต่วุฒิสมาชิกหนุ่มอีกคนที่ชื่อมาคอม กลับไม่คิดอย่างนั้น เขาตกลงที่จะเป็นประธานคณะกรรมการกำกับดูแล และจัดตั้งหน่วยงานที่ อี ซี อีกด้านหนึ่ง เมลิซาวอลเกอร์ เธอกำลังใช้เวลาอย่างมีความสุขกับแม็กซ์สามีของเธอในห้างสรรพสินค้า แม็กซ์สังเกตเห็นโจรที่กำลังปล้นหญิงชราคนหนึ่ง เขาเข้าไปขวาง และหยุดโจรคนนั้นเอาไว้ แม็กซ์เป็นตำรวจที่เก่งกาจ จนไม่ว่าโจรคนไหนที่ได้เจอตัวเขาก็ต้องหวาดกลัว โจรคนนั้นกลัวแม็กซ์จนถึงกับต้องกลับไปคืนของที่ขโมยมาให้กับหญิงชราด้วยตัวเอง หญิงชราคนนั้นยิ้มและกล่าวขอบคุณแม็กซ์ ตอนนั้นเอง แม็กซ์ก็สังเกตเห็นชายปริศนาสองคนที่ดูมีท่าทางแปลกๆ ชายสองคนนั้นกำลังเฝ้าดูเขาอย่างใกล้ชิด แต่เมื่อเขาหันกลับมาอีกครั้ง ชายปริศนาสองคนนั้นก็หายไปแล้ว แม็กซ์กลับไปหาภรรยาของเขา และเดินเที่ยวกันรอบห้างสรรพสินค้า เมลิซ่าถามแม็กซ์ว่าเขาได้ตัดสินใจเกี่ยวกับงานใหม่ที่ ที อี ซี หรือยัง เธอกลัวว่ามันจะทำให้เขาต้องตกอยู่ในอันตราย แม็กซ์พูดติดตลกว่างานของเขามันไม่ใช่การอบคุกกี้ แน่นอนว่ามันก็ต้องมีเรื่องอันตรายบ้างเป็นปกติ ผู้ชายคนหนึ่งที่มีนกแก้วบนไหล่เข้ามาหาพวกเขา และเสนอที่จะถ่ายรูปให้ในราคาที่ถูก เมลิซ่าเกลี้ยกล่อมแม็กซ์ให้ถ่ายรูปด้วยกัน เธอบอกว่าเขาจะได้เก็บมันไว้ดูบ่อยๆ ในตอนที่เขาต้องออกไปทำงาน ในคืนนั้น แม็กซ์และเมลิซ่าได้กลับบ้านมาจัดหนักกันในบ้านอันแสนสุขของพวกเขา ท่ามกลางแสงเทียน มีพายุฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในตอนเย็น พวกเขากำลังนอนอยู่บนเตียง เมลิซ่าบอกว่าเธอมีบางอย่างที่สำคัญมาก ที่ต้องบอกกับแม็กซ์ แต่ทันใดนั้นเอง มันกลับมีสายโทรศัพท์เข้ามา เพื่อนร่วมงานของแม็กซ์เกิดประสบอุบัติเหตุจนต้องลางานอย่างกระทันหัน มันทำให้แม็กซ์ต้องไปเข้างานแทน เขาสวมชุดตำรวจ และกำลังจะออกไป เมลิซ่าไม่พอใจที่แม็กซ์ต้องออกไปในตอนที่เธอกำลังจะบอกเรื่องสำคัญกับเขา แม็กซ์บอกให้เธอใจเย็นๆและสัญญาว่าพวกเขาจะคุยกันเรื่องนั้นในตอนที่เขากลับมา แต่เมื่อแม็กซ์ก้าวออกมาจากบ้าน เขากลับโดนตีเข้าที่หน้าด้วยด้ามมีดในทันที มีชายคนหนึ่งเตะเขาลงมาจากระเบียง เมลิซ่าที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดถึงกับกรีดร้องออกมาในทันที คนร้ายอีกคนดึงผมแล้วลากเธอกลับเข้าไปในบ้าน คนร้ายสองคนเดินเข้ามาหาแม็กซ์ พวกเขาคือผู้ชายที่แม็กซ์เห็นที่ห้างสรรพสินค้า พวกมันใช้ปืนจัดการกับแม็กซ์ไปในทันที โชคดีมากที่เขารอดมาได้ เพราะใส่เสื้อเกราะกันกระสุนเอาไว้ เขารีบวิ่งกลับเข้าไปช่วยภรรยา แต่ในตอนนั้นเอง บ้านของแม็กซ์ก็ถูกระเบิด แม็กซ์มองไปที่บ้านของเขาที่กำลังถูกไฟไหม้ ภรรยาที่รักของเขาเสียชีวิตไปในเหตุการณ์นั้น ตัดมาที่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ในช่วงวิกฤตการณ์ที่ทำให้ตลาดหุ้นตกต่ำจนถึงขีดสุด ชายคนหนึ่งที่ชื่อไลแอดวูดเดินเข้ามาในอาคารสำนักงาน เขาหยิบหนังสือพิมพ์จากอนาคตในปี สองพันสี่ ที่มีสรุปรายงานตลาดหุ้นออกมา ไลโทรหาชายคนหนึ่งที่ชื่อรอส และบอกให้เขาซื้อหุ้น หนึ่งแสน หุ้นของบริษัทที่กำลังขาดทุนอย่างหนัก ไลรับรองกับรอสว่าทุกอย่างของบริษัทนั้นจะดีขึ้น และจะทำกำไรมหาศาลให้เขา ตอนนั้นเอง ประตูข้ามเวลาก็ได้ปรากฏขึ้น แม็กซ์ซึ่งตอนนี้เป็นเจ้าหน้าที่ของ ที อี ซี ได้เข้ามาหาไลไลเองก็เคยเป็นเจ้าหน้าที่ของ ที อี ซี แต่เขากลับใช้เทคโนโลยีในการข้ามเวลาเพื่อหาเงินให้กับตัวเอง ในขณะที่พวกเขากำลังคุยกันไลก็แอบกดไปที่ปุ่มสัญญาณเตือนที่อยู่ใต้โต๊ะอย่างเงียบๆ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยสองคนเข้ามาในห้อง หนึ่งในนั้นกำลังจะจัดการกับแม็กซ์ในมวยสไตล์อังกฤษเก่า แม็กซ์จัดการกับเจ้าหน้าที่คนนั้นไปอย่างรวดเร็ว เจ้าหน้าที่อีกคนคว้าโคมไฟตั้งพื้นเพื่อจัดการกับแม็กซ์ แต่เขากลับหลบมันได้อย่างสมบูรณ์แบบ แม็กซ์ทำให้การ์ดคนนั้นสลบไปโดยการตีเข้าอย่างแรงที่น้องชายของเขาไลหยิบปืนออกมาแล้วเริ่มยิงใส่แม็กซ์ แต่กระสุนกลับหมดอย่างรวดเร็ว แม็กซ์ถามว่าไลทำงานให้ใครกันแน่ ปรากฏว่าคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ กลับเป็นวุฒิสมาชิกมาคอม เขากำลังจะลงสมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดี และต้องการเงินสำหรับการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้ง แม็กซ์ขอให้ไลเป็นพยานเพื่อเอาผิดวุฒิสมาชิก แต่เขากลับปฏิเสธ ไลกังวลว่าครอบครัวของเขาจะถูกมาคอมจัดการถ้าเขาทำแบบนั้น แม็กซ์ไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องพาไลกลับมาในช่วงเวลาของพวกเขาเพื่อไต่สวน ไลขอให้แม็กปล่อยให้เขาตายอยู่ในช่วงเวลานี้ ไม่เช่นนั้น วุฒิสมาชิกมาคอมจะจัดการกับครอบครัวของเขาทั้งหมด ไลกระโดดออกไปทางหน้าต่าง แม็กซ์รีบกระโดดตามเขาลงไป หลังจากที่จับไลเอาไว้ได้ แม็กซ์ก็เปิดใช้งานอุปกรณ์เดินทางข้ามเวลาของเขา เพื่อนำตัวไลกลับไปในยุคปัจจุบัน ไลถูกนำตัวไปที่ศาลในทันที เขาถูกกล่าวหาว่าเดินทางข้ามเวลา โดยเจตนาที่จะเปลี่ยนแปลงอนาคต ความผิดนี้จะทวีคูณขึ้น เพราะว่าไลเป็นเจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายข้ามเวลา เขาจะได้รับการลดโทษ หากว่าให้ความร่วมมือในการสอบสวน แต่ไลกลับไม่ได้พูดอะไรเพื่อปกป้องตัวเองเลยสักคำ เขากลัวว่าครอบครัวของตัวเองจะถูกมาคอมจัดการ ไลถูกตัดสินประหารชีวิต เขาถูกส่งกลับมากลางอากาศในปี หนึ่งพั พันเก้าร้อยยี่สิบเก้า และตกลงมาใส่รถที่จอดอยู่จนเสียชีวิต วอชิงตันในปี สองพันสี่ ที่สำนักงานใหญ่ของ ที อี ซี คณะกรรมการที่นำโดยวุฒิสมาชิกมาคอมเข้าไปในสำนักงานใหญ่เพื่อดูว่าเงินของโครงการถูกใช้ไปอย่างไร พนักงานของ ที อี ซี รีบไปพลิกกระดานปาลูกดอกพร้อมรูปถ่ายของแม็กคอม ที่นี่ไม่มีใครชอบหน้าเขา มาคอมได้เจอกับแม็ก เขาบอกว่าตัวเองได้ยินเกี่ยวกับผลงานอันยอดเยี่ยมของแม็กมามาก มาคอมบอกกับแม็กว่าเขาอยากรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับคดีการข้ามเวลาของไลน์ แม็กซ์เผยว่าเขารู้แล้วว่าไลน์ทำงานให้ใคร มาคอมถามกลับอย่างเยาะเย้ยว่าทำไมชายคนนั้นยังไม่ถูกจับ แม็กซ์ตอบว่าเพราะพยานคนเดียวที่เอาผิดคนร้ายได้อย่างไลน์เสียชีวิตไปแล้ว มาคอมเริ่มพูดถึงชายที่ชื่อพาร์เกอร์ เขาเป็นผู้พัฒนาชิปซูเปอร์คอนดักเตอร์ที่ถูกใช้ใน ที อี ซี มาคอมสูญเสียเงินไปจำนวนมหาศาลในตอนที่เขาถอนหุ้นออกจากการลงทุนร่วมกับพาร์เกอร์ สิทธิบัตรของชิปนั้นยังเป็นของพาร์เกอร์ มาคอมต้องการปิดโครงการ ที อี ซี โดยอ้างว่ามันอาจกลายเป็นหายนะ หากพาร์เกอร์ติดต่อกับตัวตนในอดีตของตนเอง กรณีล่าสุดของไลน์ทำให้เห็นแล้ว ว่าเรื่องที่เขากำลังกลัวนั้นเป็นเรื่องจริง มาคอมพยายามโยนความผิดของตัวเองที่ไม่มีใครรู้ไปให้กับพาร์เกอร์ หลังกลับออกมา ผู้ช่วยของวุฒิสมาชิกก็ได้บอกกับมาคอมว่าพวกเขาไม่มีเงินทุนเพียงพอสำหรับการหาเสียงที่จะมาถึง มาคอมโกรธและจับผู้ช่วยกระแทกเข้ากับกระจกรถจนจมูกแตก เขาสั่งให้ผู้ช่วยเลิกพูดว่ามันเป็นไปไม่ได้ เขาแค่บอกถึงจำนวนเงินที่ต้องใช้มาก็พอ ผู้ช่วยบอกว่าพวกเขาต้องการเงิน ห้าสิบ ล้านเหรียญ นั่นคือสิ่งที่มาคอมเสียไปเพราะความผิดพลาดของไลน์ มาคอมตัดสินใจที่จะจัดการกับแม็กซ์ซึ่งเป็นก้างขวางข้อของเขา ปรากฏว่าคนที่มาจัดการกับแม็กซ์และภรรยาในตอนนั้น ก็คือคนของมาคอมจากอนาคต อีกด้านหนึ่ง แม็กซ์อยู่ที่ที่ทำงานและกำลังดูรูปถ่ายของมาคอม หัวหน้าเข้ามาคุยกับเขา ทั้งสองเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน หัวหน้าได้รู้จักกับแม็กซ์ว่ามาคอมเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมด แม็กซ์บอกว่าไลทำงานให้กับมาคอม เจ้าหน้าที่ของ ที อี ซี อีกเครื่องหนึ่งเองก็อยู่ในกำมือของเขา หัวหน้าบอกว่าแม็กซ์ไว้ใจเขาได้ แม็กซ์ต้องการที่จะสืบสวนและจับตัวมาคอมมาเอาผิด เขามองไปที่ภาพที่ถ่ายที่ห้างสรรพสินค้าของเขากับภรรยา มันทำให้เขาโกรธมากที่ตัวเองไม่สามารถฝ่าฝืนกฎหมาย และกลับไปช่วยภรรยาของเขาได้ ในขณะที่ไอ้สารเลวอย่างมาคอมทำเงินมหาศาลจากการเปลี่ยนแปลงอดีต พวกเขาต้องมีหลักฐานมากกว่านี้ ถ้าจะเอาผิดมาคอมที่เป็นถึงผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดี หัวหน้าชวนให้แม็กซ์มาทานอาหารเย็นที่บ้านของเขา แต่แม็กซ์กลับปฏิเสธไป หลังกลับมาที่บ้านและดูวิดีโอเก่าๆของภรรยาจนหลับไป จู่ๆแม็กซ์ก็รู้สึกได้ถึงใครบางคน เขาหลบการช็อตไฟฟ้าของคนร้ายไปได้ การต่อสู้ด้วยมีดเริ่มขึ้นระหว่างแม็กซ์กับคนร้าย แม็กซ์ใช้ผ้าขนหนูมัดมือของคนร้ายและจัดการกับมัน แต่ระหว่างที่แม็กซ์กำลังเค้นความจริง ว่าใครเป็นคนที่ส่งมันมาจัดการกับเขา คนร้ายอีกคนก็เข้ามา และหยิบปืนไฟฟ้าขึ้นมาจ่อที่แม็กซ์ แม็กซ์ใช้คนร้ายคนแรกเป็นที่กำบัง ทั้งคู่ล้มลงกับพื้น มันทำให้เครื่องทำน้ำเย็นพัง น้ำกระจายไปทั่วพื้น แม็กซ์กระโดดขึ้นไปบนโต๊ะ และเมื่อคนร้ายยิงปืนช็อตไฟฟ้า มันก็ถูกจัดการไปเอง เจ้าหน้าที่หญิงที่ชื่อฟิลดิ้งมายังที่เกิดเหตุ เธอถูกมอบหมายให้เป็นผู้ช่วยของแม็กซ์ หัวหน้าอธิบายว่ามันเหลือแค่ไม่กี่คน ที่พวกเขายังเชื่อใจได้ แม็กซ์ไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากยอมรับเธอเป็นคู่หู พวกเขาขึ้นไปบนเครื่องย้อนเวลาที่ติดตั้งด้วยเครื่องยนต์เจ็ตทรงพลัง ทั้งสองรัดเข็มขัดนิรภัย และย้อนเวลากลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ฟิลดิ้งบอกว่าพรุ่งนี้เป็นวันเกิดของเธอ แม็กซ์เตือนไม่ให้เธอไปเยี่ยมตัวเองในอดีต ฟิลดิ้งบอกว่าเธอรู้กฎดี แต่ถ้าเธอทำได้ เธอคงอยากโทรเตือน ไม่ให้ตัวเองไปนอนกับชายที่ชื่อบ๊อบบี้มอร์แกน เรื่องบนเตียงของเขามันห่วยมาก แม็กซ์และฟิลดิ้งกำลังตามรอยของชายที่ชื่อพาร์เกอร์ที่มาคอมพูดถึง แม็กกับฟิลดิ้งแยกกันไปคนละทางเพื่อปิดล้อม ภายในอาคาร ปาร์เกอร์และมาคอมในวัยหนุ่มคุยกัน เกี่ยวกับชิปใหม่ของพวกเขา มาคอมบอกว่าบริษัทของพวกเขากำลังจะล้มละลาย เขาขอให้ปาร์เกอร์คืนเงินส่วนของเขามา พาร์เกอร์ให้เช็คกับมาคอม และบอกว่าเขาพบนักลงทุนที่ศรัทธาในบริษัทของเขาแล้ว มาคอมในวัยหนุ่มกำลังจะออกจากการเป็นหุ้นส่วน แต่ในตอนนั้นเอง มาคอมในยุคปัจจุบันก็ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับลูกน้องของเขา มาคอมเตือนตัวเองในวัยหนุ่มว่าอย่ารับเงินนั้น มาคอมยุคปัจจุบันกำลังจะจัดการกับพาร์เกอร์ และยึดทุกอย่างมาเป็นของตัวเอง แม็กซ์โผล่มาและสั่งให้เขาทิ้งปืน แต่ฟิลดิ้งกลับเข้ามาและจ่อปืนมาที่เขา เธอเองก็เป็นคนของมาคอม ลูกน้องของมาคอมจับตัวแม็กซ์ มาคอมจัดการกับปาร์เกอร์ และเอาชิปมูลค่าหลายพันล้านนั้นมาเป็นของตัวเอง เขากำลังจะจัดการกับแม็กซ์ แต่เขากลับใช้โอกาสนี้ในการจัดการกับคนของมาคอมจนหนีไปได้ มาคอมบอกกับตัวเองในวัยหนุ่มว่าบริษัทนี้เป็นของเขาแล้ว และยื่นกระดาษแผ่นหนึ่งให้ มันคือคำแนะนำสำหรับวิธีบริหารธุรกิจต่อจากนี้ มาคอมกำลังทำให้ตัวเองกลายเป็นคนที่มีอำนาจที่สุดในโลก แม็กซ์จัดการกับคนของมาคอมไปทีละคน แต่ฟิลดิ้งกลับเข้ามาขวางเขาเอาไว้ มาคอมกำลังจะกลับไปยังยุคปัจจุบัน เขาใช้ปืนจัดการฟิลดิ้งที่เป็นพยานคนเดียวที่หยุดเขาได้ แม็กซ์รีบกลับไปยังปัจจุบัน เขาบอกเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับหัวหน้า ที อี ซี กำลังจะถูกทำลายลง มาคอมกลายมาเป็นคนที่มีอำนาจสูงสุดของโลกไปแล้ว ฟิลดิ้งที่เป็นพยานคนเดียวที่รู้ความจริง ถูกลบไปจากหน้าประวัติศาสตร์ อย่างไรก็ตาม แม็กซ์สามารถโน้มน้าวให้หัวหน้าเชื่อว่าพวกเขาเป็นเพื่อนกัน ก่อนที่มาคอมจะเปลี่ยนอดีตได้ หัวหน้าเชื่อในตัวของแม็กซ์ แต่เขาก็ยังไม่เข้าใจว่ามาคอมสามารถเดินทางไปยังอดีตได้ยังไงโดยที่พวกเขาไม่รู้ ปรากฏว่าต้นแบบแรกของเครื่องเดินทางข้ามเวลานั้นยังไม่ได้ถูกทำลาย และโดยเครื่องจักรนั้น มาคอมจึงกลายเป็นนักเดินทางข้ามเวลาเพียงคนเดียวที่ฝ่าด่านการรักษาความปลอดภัยของ ที อี ซี ไปได้มาโดยตลอด หัวหน้าพยายามที่จะส่งแม็กย้อนเวลากลับไป แต่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยกลับบุกเข้ามาและยิงใส่พวกเขา หัวหน้าสามารถส่งแม็กย้อนเวลากลับไปได้ก่อนที่เขาจะเสียชีวิตลง แม็กซ์ออกเดินทางไปสู่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ เขาอ่านรายงานของตำรวจเพื่อหาว่าฟิลดิ้งอยู่ที่โรงพยาบาลไหน เขาพบเธอและขอให้ฟิลดิ้งช่วยเป็นพยานเพื่อเอาผิดมาคอม เธอตอบตกลงหลังจากที่รู้ว่าตัวเองถูกหักหลัง ตอนนี้พวกเขาแค่ต้องการหลักฐานบางอย่างที่พิสูจน์การมีอยู่ของฟิลดิ้งที่ถูกมาคอมลบไป แม็กซ์ไปที่ห้องแลบเพื่อเอาตัวอย่างเลือดของเธอ เขาได้พบกับผลการตรวจเลือดของภรรยา ซึ่งระบุว่าเธอกำลังตั้งครรภ์ เขารีบกลับไปหาฟิลดิ้ง แต่เธอกลับถูกคนของมาคอมใช้ยาพิษจัดการไปแล้ว แม็กซ์รีบไปที่ห้างสรรพสินค้าเพื่อเตือนภรรยาของเขาถึงเรื่องที่กำลังจะเกิดขึ้น คนที่มาคอมส่งมาเห็นพวกเขา แม็กซ์บอกภรรยาของเขาในอดีตถึงเรื่องการข้ามเวลา เขาจะต้องช่วยเธอให้ได้ในครั้งนี้ เย็นวันนั้นที่บ้านของแม็กซ์ เมลิซาเดินลงบันไดไปเจอกับแม็กซ์ในปัจจุบัน เขาขอให้เธอขึ้นไปที่ชั้นบน และรั้งตัวเขาในอดีตเอาไว้ให้ได้นานที่สุด แม็กซ์เข้าต่อสู้กับคนของมาคอมที่ดักรออยู่ เขาในตอนนี้สามารถจัดการกับพวกมันได้อย่างง่ายดาย แม็กซ์ได้รับความช่วยเหลือจากตัวเขาในอดีต คนของมาคอมคนหนึ่งจัดการกับแม็กซ์ในอดีตจนสลบไป แม็กซ์จัดการกับมันและรีบกลับเข้าไปหาเมลิซาแต่เธอกลับถูกมาคอมจับเอาไว้เป็นตัวประกัน เขารู้อยู่แล้วว่าแม็กซ์จะต้องมาที่นี่ มีระเบิดอยู่ในบ้าน มาคอมพร้อมที่จะระเบิดตัวเองไปพร้อมกับแม็กซ์ เขารู้ว่าตัวเองที่อายุน้อยกว่าจะรอดชีวิต และกลายเป็นประธานาธิบดีได้ โดยใช้คำแนะนำที่เขาให้เอาไว้ กลายเป็นว่าแม็กซ์เองก็รู้อยู่แล้วว่ามาคอมจะต้องมาที่นี่ เขาเล่าให้มาคอมในอดีตมาที่บ้านของเขา แม็กซ์ส่งสัญญาณให้เมลิซาตีเข้าไปที่น้องชายของมาคอม แม็กซ์ผลักมาคอมจากทั้งสองช่วงเวลาเข้าหากัน มันทำให้เกิดการผันผวนของเวลา จนทำให้ตัวตนของมาคอมทั้งสองถูกลบหายไป แม็กซ์รีบพาเมลิซาออกมาก่อนที่ระเบิดจะทำงาน เขาวางเธอเอาไว้ข้างกับตัวเองในอดีต ก่อนที่จะกลับไปในช่วงเวลาของเขา หลังกลับมาถึง แม็กซ์ก็พบว่าหัวหน้ายังมีชีวิตอยู่ เขาจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่ามีการปะทะกับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเกิดขึ้น แม็กซ์ถามหัวหน้าเกี่ยวกับวุฒิสมาชิกมาคอม กลายเป็นว่าเขาหายตัวไปอย่างลึกลับเมื่อสิบปีที่แล้ว แม็กซ์บังเอิญได้เจอกับฟิลดิ้ง เขาหยอกล้อเธอ โดยบอกว่าบ๊อบบี้มอร์แกนยังรอโอกาสที่จะแก้ตัวกับเธออยู่ ฟิลดิ้งยิ้มตอบด้วยความสับสน เพราะในเส้นเวลานี้ เธอยังไม่เคยได้เจอกับแม็กซ์เลยด้วยซ้ำ แม็กซ์กลับไปที่บ้านของเขา เด็กชายวัยสิบขวบวิ่งเข้ามาหาแม็กซ์และเรียกเขาว่าพ่อ เมลิซาเข้ามาทักทายแม็กซ์ด้วยรอยยิ้ม และเช่นเดียวกันกับเมื่อสิบปีที่แล้ว เธอมีบางอย่างที่ต้องการบอกกับเขา ซึ่งคราวนี้แม็กซ์ก็พร้อมที่จะรับฟังเธอ โดยที่ไม่หนีไปไหนอีก และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงแค่นี้ครับ